สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ The White Tarot ก็จะมาให้คำทำนายประจำปีพ.ศ. 2564 สำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีธนูนะครับ ก็จะใช้ไพ่ทาโร่ทำนายดวงใน 12 เดือนข้างหน้านะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณการติดตามและการรับชมในที่ผ่านๆมาด้วยนะครับ ดวงของชาวราศีธนูนะครับ เริ่มต้นขึ้นมาเป็นไพ่Temperance นะครับไพ่แห่งการสมดุลไพ่แห่งความสมดุล มีไพ่5ดาบไพ่ The Devil นะครับและไพ่6ถ้วยนะครับ ก็มีเรื่องที่คุณจะต้องปรับ นิดนึง ปรับสมดุลตัวเองนิดนึงนะครับ ในช่วงกลางปีนะครับ ก็มีไพ่4ดาบ ไพ่9คทา ไพ่8ถ้วยนะครับ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ และการเดินทางนะครับ ปลายปีมีไพ่ King of Pentacles ไพ่สามเหรียญนะครับ ไพ่ราชินีถ้วยนะครับ และใบสุดท้ายนะครับ เป็นไพ่3ถ้วยนะครับ มีเรื่องน่ายินดี มีเรื่องเฉลิมฉลองปาร์ตี้ หรือเรื่องประสบความสำเร็จด้วยนะครับ สำหรับชาวราศีธนูนะครับ เริ่มต้นปีใหม่ขึ้นมานะครับ จะเป็น ปีที่คุณจะต้องปรับสมดุล ปรับความคิด ปรับทัศนคติของคุณให้ มีความ บวกมากขึ้นนะครับ จากปีที่แล้วหากคุณเจอเรื่องที่ค่อนข้างหนัก เจอเรื่องที่ค่อนข้างทำให้คุณมีทัศนคติไปค่อนไปทางลบ ดังนั้นคุณจะต้องปรับจูนตรงนี้นะครับ ให้กลับมาสดใสและมีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับ มกราคมครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ จากที่ผ่านมาปลายปี 63 ถ้าไม่ค่อยดี มกราคมจะปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็จะสมดุลยิ่งขึ้นนะครับ อะไรที่มันสุดโต่ง อะไรที่มันหนักเกินไป จะถูกปรับให้ผ่อนคลายให้หย่อนลง ดังนั้นคุณจะรู้สึกว่าการดำเนินชีวิตของคุณราบรื่นและเรียบง่ายยิ่งขึ้นนะครับ และชาวราศีธนูนะครับ คุณจะเป็นคนที่มีความคิดที่ค่อนข้างมั่นคง มีความคิดที่ยึดมั่น แล้วก็มองโลกไปตามสภาพแวดล้อมไปตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น คุณจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง สิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ สิ่งที่คุณดำเนินมาโดยตลอดเนี่ย ตั้งใจทำเอาไว้จะประสบความสำเร็จไป ได้ด้วยดี แม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่ทุกอย่างจะกลับมาลงตัวและก็กลับมาดีอีกครั้งนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เป็นไพ่5ดาบนะครับ จะเป็นเดือนแห่งชัยชนะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจทำงานหรือทำการค้าอะไรก็ตาม จะเป็นเดือนที่คุณประสบความสำเร็จ มีชัยเหนือคู่แข่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างโดดเดี่ยว และเหงานิดนึง ในแง่ของด้านความรักนะครับ จะเป็นช่วงที่คุณเอาแต่ใจ คุณเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่นะครับ คนรักก็จะยอมให้คุณนั่นแหละ แต่ว่า พอนานๆเข้าเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจหรือเสียใจจะมีเรื่องของการประชดประชันกันด้วยดังนั้นเนี่ยคุณต้องระวังตรงนี้ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนรักหรือคนในครอบครัวด้วยนะครับในเดือนมีนาคมนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนหนึ่งที่คุณจะมีเสน่ห์เป็นอย่างมากคุณจะ มีเสน่ห์ด้านการพูดด้านการเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นแล้วนะครับทุกอย่างจะปรับมาอยู่ในสถานะที่สมดุลยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณวางแผนไว้จะดำเนินไปได้ด้วยดีและประสบความสำเร็จการเจรจาติดต่อสื่อสารการทำสัญญานะครับคุณจะสามารถโน้มน้าวจิตใจของคู่ค้าของเพื่อนร่วมงานหรือ เพื่อนร่วมหุ้นได้นะครับแต่ว่าต้องระวังในเรื่องของความคิดที่เอาความรู้สึกความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ด้วยนะครับ ความอีโก้นะครับ อันนี้จะทำให้ทุกคนห่างเหินคุณออกไปหรือทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหงาหรือทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดนะครับมีนาคมก็อาจจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึก ต้องการจะมูฟต้องการจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นต้องการจะไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นคุณจะมีความอยากจะมีความทะเยอทะยานบางอย่างมากขึ้นมาเป็นแรงผลักดันให้คุณเดินไปข้างหน้าแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ตรงนี้ด้วยเพราะว่าไพ่ที่เปิดขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil คือมันเป็นอำนาจที่ค่อนข้างรุนแรงเป็นอำนาจที่ ลึกลับ ล้ำลึกนะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะ ถ้าพูดถึงมันจะหมายถึงเรื่องของกิเลสด้วยหากใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับด้านการเงินเกี่ยวกับ ด้านการเงินการธนาคารเนี่ยคุณต้องยับยั้งชั่งใจนะคุณ ถ้าคุณทำ มีโอกาสเข้าถึงเงินหรือว่ามีอำนาจในการบริหารจัดการทรัพย์สินต่างๆเนี่ยคุณต้องยับยั้งชั่งใจต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องอย่าหมกเม็ดอย่าปกปิดนะครับมันจะทำให้คุณตกที่นั่งลำบากได้นะครับในเดือนเมษายน ความวุ่นวายต่างๆเนี่ยจะกลับสู่สภาพปกตินะครับหากใครที่ห่างเหินจากคนรักห่างเหินจากครอบครัวมีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกับครอบครัวอีกครั้งในเดือนเมษายนคนที่เคยมีปัญหาไม่เข้าใจกันหรือว่าทะเลาะกันหรือว่าประชดประชันกันในช่วงเดือนที่ผ่านมาในเดือนเมษายนเนี่ยทุกอย่างจะกลับมา มีความสุขอีกครั้งนะครับและในเดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนที่คุณได้พักผ่อนจะเป็นเดือนที่คุณ ได้ผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าต่างๆนะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับความเป็นจริงยอมรับสภาพยอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ด้วยนะครับถ้าคุณยอมรับได้แล้วคุณ เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะต้องจบลงแบบนี้คุณก็จะไม่เจ็บปวดจะไม่รู้สึกว่าลำบากหรือเป็นทุกข์มากกับเรื่องราวต่างๆนะครับกลางปีพ.ศ. 2564 จะมีเรื่องของการเดินทางจะมีเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารคุณอาจจะต้องไปติดต่อกับคนต่างแผนกคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือไปติดต่อลูกค้าออกไปนำเสนองานจะมีเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองเกิดขึ้นในเดือนนี้คุณแน่นอนว่าคุณจะรู้สึกเหนื่อยนะครับโดยส่วนตัวคุณจะรู้สึกเหนื่อยคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยมีแรงคุณรู้สึกว่างานของคุณมันเยอะหรือภาระที่คุณต้องรับผิดชอบมันเยอะจนทำให้บางทีคุณไม่มีไอเดียนะครับดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องพยายามกระตุ้นตัวเองอีกครั้งนะครับให้มีไฟ หากมีเวลาก็ให้เวลาอยู่กับตัวเองทำสมาธิหรือทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันเสริมสร้างสมาธิทำให้คุณมีสมาธิมากขึ้น เพื่อที่ว่าคุณจะได้มองเห็นแล้วเกิดไอเดียดีๆเกิดขึ้นนะครับพยายามผ่อนคลายตัวเองนะครับพยายามอย่าเครียดแล้วก็คุณต้องยอมรับ ความเป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับคุณถึงจะเดินทางไปข้างหน้าได้หากโปรเจกต์ของคุณที่ทำมามันมีปัญหาหรือคุณไปติดต่อสื่อสารกับ ต่างองค์กรต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือไปติดต่อกับลูกค้าแล้วมันมีปัญหาเนี่ยคุณก็ต้องมองไปตามความเป็นจริง แล้วก็อันไหนที่มันแก้ไขได้ก็แก้ไขอันไหนที่มันจะต้องตัดทิ้งก็ต้องตัดทิ้งนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไป เป็นช่วงที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะครับในช่วงกลางปีไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเคยติดขัดหรือเคยมีปัญหาเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณจะโอเคจะสะสางจะสรุปแล้วก็จะ ผ่านพ้นวิกฤตตรงช่วงนั้นไปได้ด้วยดีนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนะครับหลังจากเดือนเมษาที่ทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นในเดือนพฤษภาคมความวุ่นวายต่างๆจะสงบแล้วก็จะหมดไปดังนั้นเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองใช้เวลาอยู่กับครอบครัวได้พักผ่อนได้ผ่อนคลายในช่วงนี้นะครับในเดือนมิถุนายนนะครับคุณจะต้องเตรียมตัวแล้วล่ะเพราะว่าในช่วงกลางปี หลังจากมิถุนา เป็นต้นไปกรกฎาสิงหาเนี่ยคุณจะต้องเริ่มจะต้องออกเดินทางหรือต้องเริ่มทำ กิจการหรือธุรกิจหรือโปรเจกต์ใหม่ๆจะต้องเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ย ในเดือนมิถุนาคุณจะต้องเตรียมตัวแล้วนะครับ จะต้องเตรียมตัวพร้อมที่จะรับความท้าทายใหม่ๆแล้วก็ภาระที่จะเข้ามานะครับ ซึ่งถ้าคุณผ่านพ้นตรงนี้ไปได้เนี่ยทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีและจะประสบความสำเร็จคุณจะได้รับการ ยอมรับได้รับการชื่นชมและได้รับรางวัลนะครับในช่วงปลายปีเนี่ยจะค่อนข้างเด่นชัดมากจะเห็นว่าจะมีเรื่องของการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยคนที่รอจังหวะอยู่หรือรอการเลื่อนตำแหน่งรอโบนัสอยู่เนี่ยในช่วงปลายปี64เนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนจะค่อนข้างเด่นชัดดีนะครับดังนั้นช่วงกลางปีคุณจะต้องอดทนนิดนึงนะครับ และชาวราศีธนูก็ต้องยอมรับความเป็นจริงด้วยยอมรับปัญหาที่เกิดที่ผ่านมาแม้ว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเมื่อคุณยอมรับได้ปล่อยวางได้คุณก็จะเดินหน้าไปข้างหน้าได้นะครับในเดือนกรกฎาคมจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนอกจากการเดินทางแล้วเนี่ยยังหมายถึงการปรับเปลี่ยนสถานะไปสู่สถานะที่ดีขึ้นด้วยนะครับคุณจะเอาตัวเองมุฟตัวเองออกมาจากปัญหานะครับตั้งแต่พฤษภาเนี่ยคุณจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พักผ่อนหรือเป็นช่วงที่คุณถอยนะครับถอยเพื่อไปตั้งต้นตั้งหลักและมิถุนาจะเป็นช่วงที่คุณเตรียมตัวเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปกรกฎาเนี่ยคุณจะเริ่มขยับขาจะเริ่มเดินก้าวไปข้างหน้าเพื่อหาโอกาสใหม่ๆอีกครั้งแล้วนะครับและในเดือนสิงหาจะเป็นเดือนที่คุณโอเคตั้งหลักได้พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แบบจริงๆจังๆสักทีจะมีพลังจะมีกำลังใจในการ ค้นหาต่างๆนะครับการงานก็เหมือนกันนะครับ ช่วงกลางปีเนี่ยจะมีปัญหา หรือปัญหาที่เกิดขึ้น มาสักระยะหนึ่งแล้วซึ่งคุณรู้สึกว่ามันเบื่อมันจะจบลงตั้งแต่ มิถุนากรกฎาเป็นต้นไปแล้วก็คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่สิงหาพอเข้าเดือนกันยาทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับทั้งด้านการงานและการเงินด้วยนะครับเป็นไพ่ King of Pentacles การบริหารต่างๆทรัพย์สินต่างๆในบ้านในครัวเรือนของคุณก็จะประสบความสำเร็จจะเป็นไปได้ด้วยดีราบรื่นไม่มีปัญหานะครับสถานะการเงินก็จะมั่นคงขึ้นด้วยนะครับ ในเดือนพฤศจิกาเป็นไพ่สามเหรียญนะครับการทำงานเป็นทีมการทำงานโปรเจกต์การติดต่อการค้านะครับโดยเฉพาะคนที่ทำด้านอสังหาทำด้านที่ดินนะครับเป็นนายหน้าต่างๆเนี่ยคุณจะมีโอกาสจะได้กำไรนะครับจากการขายนะครับแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนนะครับจะเป็นเดือนที่ คุณรู้สึกสุขสมหวังอีกครั้งทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณคิดทั้งหมดนะครับและในธันวาคมนะครับคุณจะเป็นเดือนของการ celebration เป็นเดือนของการเฉลิมฉลองประสบความสำเร็จนะครับตั้งแต่ช่วงปลายปีตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกานะครับและในธันวาจะเป็นช่วงที่คุณได้ใช้จ่ายได้ใช้เวลากับครอบครัวหรือกับเพื่อนร่วมงานนะครับในการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะครับ แม้ว่าปลายปีเนี่ยตั้งแต่กลางปีตั้งแต่ มิถุนากรกฎาเป็นต้นมาจนถึงกันยาการทำธุรกิจการทำงานในองค์กรเนี่ยมันจะมีอุปสรรคการทำโปรเจกต์ของคุณจะมีอุปสรรคมาขัดขวางอยู่บ้างแต่ปลายปีเนี่ยจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับก็ขอให้คุณเนี่ย ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆแล้วก็พยายาม สร้างกำลังใจแล้วก็ พยายามกระตุ้นความกระตือรือร้นให้ตัวเองเยอะๆด้วยนะครับแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับชาวราศีธนูคุณมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่ เข้าใจสัจธรรมเข้าใจความเป็นไปในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตนะครับคุณเป็นคนรู้จักถอยเมื่อถึงจังหวะที่คุณต้องถอยแล้วคุณเป็นคนรู้จังหวะที่คุณ จะต้องเดินไปข้างหน้าเมื่อไหร่ที่สมควรจะต้องเดินไปข้างหน้าดังนั้นเนี่ยคุณจะรู้ว่าตอนไหนจะต้องรับตอนไหนจะต้องรุกนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือคุณอาจจะมีความรู้สึก เหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกขาดกำลังใจบ้างในบางครั้งนะครับอันนี้เป็นกันได้ทุกคนนะครับ อารมณ์ที่มันเศร้าหรืออารมณ์ที่มันรู้สึกหงุดหงิดคุณจะต้องพยายาม balance จะต้องปรับสมดุลตัวเองนะครับตรงนี้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับในเรื่องการงานนะครับการทำงานเป็นทีมเนี่ย คุณจะค่อนข้างโดดเด่นมากคือคนในทีมจะค่อนข้างฝากความหวังไว้กับคุณอันนี้มองว่าในอีกนัยยะหนึ่งมันก็เป็นทุกขลาภนะเพราะว่าทุกคนหวังพึ่งแต่กำลังของคุณเหมือนคุณเป็นหัวหน้างานคือบางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นหัวหน้างานหัวหน้าโปรเจกต์เนี้ยแบบอย่างเป็นทางการแต่ว่าทุกคนในทีมเนี่ยไม่มีใครที่จะเก่งหรือว่าจัดการทุกอย่างได้ดีเท่าคุณแล้วดังนั้นเนี่ยคุณเลยเหมือนกับว่าต้องแบกรับทุกอย่างไว้เอาไว้บนบ่าของคุณทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วรู้สึกเครียดในบางครั้งดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณตกไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับตั้งแต่ต้นปี จนถึงกลางปี64เนี่ย คุณก็ take role ไปเลย take role ไปเป็นผู้บริหารในทีมผู้บริหารในโปรเจกต์หรือหัวหน้าในโปรเจกต์ไปเลยก็คือ assign ให้คนคนนี้ทำตรงนี้คนนั้นทำตรงนี้คือวางหน้าที่ให้ทุกคนไปเลยแล้วภาระของคุณเนี่ยมันจะ น้อยลงมันงานของคุณเนี่ยมันจะน้อยลงมันจะกระจายไปสู่ทุกคนทุกคนก็จะสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดได้แล้วพอถึงปลายปีเนี่ยที่ต้องมาสรุปผลงานกันเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับจะมีการเฉลิมฉลองนะครับเรื่องเกี่ยวกับโบนัสและผลตอบแทนต่างๆในธุรกิจในด้านการงานของคุณนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับก็ถือว่ามั่นคงดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเนี่ยไม่ค่อยเด่นชัดไม่ค่อยมีนัก คือจากไพ่ที่เปิดได้ขึ้นมาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์มากกว่า ได้กำไรจากการเสี่ยงดวงนะครับต้องระวังตรงนี้ด้วยนิดนึงในเรื่องของการเงินก็เหมือนกันตั้งแต่ต้นปี64ตั้งแต่มีนาคมเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยมีนาเมษา พฤษภามิถุนาคุณจะต้อง รักษา กระแสเงินสดรักษาเงินสดรักษาทรัพย์สินของคุณที่มีเอาไว้ให้ดีอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่าลงทุนไปกับการเสี่ยงดวงการเสี่ยงโชคต่างๆมากจนเกินไปมันจะทำให้คุณตกอยู่ในสถานะที่ลำบากหรือมีหนี้เพิ่มขึ้นได้นะครับ ในช่วงกลางปีเนี่ยคุณต้องยอมรับสถานะไปตามความเป็นจริงถ้าเกิดว่าคุณบริหารเงินบริหารทรัพย์สินของคุณไม่ดีในช่วงที่ผ่านมาคุณจะมีสถานะที่ลำบากมากขึ้นดังนั้นคุณต้องยอมรับความจริงแล้วก็ต้อง กระตุ้นตัวเองให้หารายได้เพิ่มขึ้นมาเพื่อเข้ามาจุนเจือตรงนี้ให้ได้นะครับแต่ในช่วงปลายปีไปเนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้นจะสงบขึ้นนะครับการเงินของคุณจะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับผลงานที่คุณทำมาหน้าที่ผ่านมาธุรกิจที่คุณทำมาเนี่ยจะให้กำไรดีในช่วงปลายปีดังนั้นปลายปีจะเป็นช่วงที่คุณมีความสุขและแฮปปี้มากที่สุดนะครับแม้ว่าโชคลาภจากการเสี่ยงดวงมันไม่ค่อยเด่นชัดแต่ว่ามันก็ยังคงมีอยู่แต่ว่าต้องเตือนก่อนว่าต้องระวังเอาไว้ในการลงทุนจากการเสี่ยงดวงเนี่ยถ้าทุ่มเยอะมากผลลัพธ์ที่ได้มันได้ ไม่เท่ากับที่ทุ่มทุนลงไปแต่ถ้าคุณเสี่ยงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยเนี่ยคุณยังพอมีโอกาสได้รับกำไรเกิดขึ้นนะครับมันเป็นไปอย่างนี้ตามที่พลังงานที่ไพ่ให้มานะครับในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ในการแต่งงานค่อนข้างสูงสำหรับคนที่ มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับในปี 2564 มีเกณฑ์ที่จะ เลื่อนสถานะ จากคนรักไปเป็นครอบครัวไปสร้างครอบครัวร่วมกันนะครับสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับคนรักคนที่ถูกใจเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่เคยล้างลาห่างไกลจากไกลกัน หรือเคยมี ประสบปัญหาทางด้านความสัมพันธ์กันมาในช่วงปลายปีกลางปี 63 ถึงปลายปี 63 เนี่ย ต้นปี 64 นะครับเมษายนเป็นต้นไปทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นเขาคนนั้นจะกลับมาคุณกับเขาจะเข้าใจกันมากขึ้นและรักกันมากขึ้นแล้วก็จะพัฒนาความสัมพันธ์กันกลายไปเป็นคนรักนะครับสำหรับคนในครอบครัวก็มีข่าวดีเรื่องการมีบุตรการมีทายาทมีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาในครอบครัวด้วยนะครับ เอาละครับโดยรวมแล้วถือว่าชาวราศีธนูมีดวงที่ค่อนข้างดีพื้นฐานดวงค่อนข้างดีในเรื่องของครอบครัวและความรักนะครับมั่นคงดีการงานก็มั่นคงดีแม้ว่าจะมีภาระมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะแต่ถ้าคุณเข้าใจคุณ บริหารจัดการได้อย่างถูกต้องเนี่ยคุณก็จะไม่ลำบากมากนักนะครับในเรื่องของการเงินก็ต้องระวังความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคด้วยถ้าคุณลงทุนไปมากเกินไปคุณหวังว่าคุณจะรวยจากการเสี่ยงโชคเนี่ยอันนี้คือคุณคิดผิดนะคุณอาจจะต้องขาดทุนแต่ถ้าคุณลงทุนเล็กๆน้อยๆเนี่ยโดยที่คุณไม่ได้คาดหวังคือเล็กๆน้อยๆแค่พอหอมปากหอมคอเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคจากตรงนี้ซะด้วยซ้ำนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคำทำนายลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะใครมีคอมเมนต์อะไรก็แสดงไว้ได้ที่ใต้คลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ